แจ้งข่าวด่วนประกาศผลบัตรคนจน 2565 ผ่านแล้วทำไงต่อมีบัตรเก่าฟังด่วนคืบหน้า 1,000 ได้จริงหรือไม่ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านก็มาพบกันในวันที่ 25 กันยายน 2565 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะก็เกาะติดสำหรับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 และเงิน 1,000 บาทที่ทุกท่านสอบถามกันเข้ามานะคะวันนี้นะคะมาแจ้งข่าวอัปเดตวันประกาศผลนะคะซึ่งก็แน่นอนนะคะรอบต่อไปวันที่ 30 กันยายน 2565 นี้ค่ะเดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมๆกันสำหรับข่าวสารรายละเอียดนะคะทางช่องนำข้อมูลมาฝากทุกท่านแล้วนะคะก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ลงทะเบียนนะคะโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรเก่านะคะบัตรคนจนรายเก่าทุกท่านนะคะที่เป็นผู้มีรายได้น้อยอยู่แล้วนะคะและกลุ่มผู้ที่อยู่ในกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะกลุ่มนี้นะคะก็อย่าพลาดข่าวสารเลยทีเดียวนะคะฟังข่าวสารนะคะและก็ตรวจสอบผลการประกาศผลว่าท่านลงทะเบียนเป็นอย่างไรบ้างผ่านแล้วทุกท่านต้องทำอย่างไรต่อนะคะสำหรับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะคะก็เปิดให้ลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน 2565 ที่ผ่านมานะคะซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ลงทะเบียนไม่ผ่านนะคะไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะคะซึ่งทางช่องก็แจ้งสาเหตุไปแล้วนะคะคร่าวๆนะคะก็มีหลายสาเหตุเลยทีเดียวนะคะซึ่ง1นะคะผู้ลงทะเบียนเป็นพระภิกษุสามเณรแม่ชี2ไม่พบข้อมูลของผู้ลงทะเบียน3สถานภาพบุคคลของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้องมีสถานะเสียชีวิตหรือย้ายต่างประเทศหรือจำหน่าย4นะคะผู้ลงทะเบียนไม่ได้มีสัญชาติไทย5ผู้ลงทะเบียนมีอายุต่ำกว่า18ปีหรือรูปแบบวันเดือนปีเกิดไม่ถูกต้อง 6 นะคะผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรส 7 ผู้ลงทะเบียนแจ้งข้อมูลคู่สมรสไม่ถูกต้องผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรครบถ้วนแต่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรไม่ถูกต้องและ 9 ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วนโปรดตรวจสอบจำนวนบุตรและข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรทุกราย ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นสาเหตุหลักๆเลยนะคะที่ทุกท่านไม่ผ่านนะคะสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็รีบแก้ไขกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนแบบคนโสดผ่านทางเว็บไซต์ก็ลงทะเบียนใหม่ได้เลยสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ลงทะเบียนแบบครอบครัวนะคะก็สามารถยื่นแก้ไขได้นะคะที่ท่านยื่นแบบฟอร์มไว้เท่านั้นนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรคนจนบัตรเก่าทุกท่านนะคะก็สอบถามกันเข้ามานะคะว่าลงทะเบียนผ่านแล้วต้องทำอย่างไรต่อนะคะก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะรอด่านต่อไปในเดือนมกราคม 2566 เลยนะคะซึ่งทุกท่านนะคะก็จะอยู่ในขั้นตอนที่ตรวจสอบคุณสมบัตินั่นเองและทางกระทรวงการคลังก็จะประกาศในเดือนมกราคม 2566 นั่นเองค่ะซึ่งพ่อแม่พี่น้องบัตรเก่าทุกท่านก็สอบถามกันเข้ามาอีกนะคะว่าสำหรับสิทธิประโยชน์ต่างๆในบัตรเก่านะคะจะหมดเขตเมื่อไหร่ท่านจะใช้บัตรเก่าได้จนถึงวันไหนนะคะก็ตอบไปบ้างแล้วนะคะว่าทุกท่านไม่ต้องกังวลใจไปสำหรับสิทธิประโยชน์ต่างๆยังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะจนกว่าจะมีการประกาศสิทธินะคะและก็ประกาศสำหรับวันเริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะก็ยังได้รับการช่วยเหลือต่างๆจากทางรัฐบาลเช่นเดิมนะคะทุกท่านที่เป็นบัตรเก่านะคะสอบถามกันมาเยอะเลยทีเดียว สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สอบถามกันมาด้วยนะคะว่าเงิน 1,000 บาทที่มีข่าวออกมานั้นว่าจะได้รับกันในเร็วๆนี้พ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้ด้วยหรือไม่นะคะจะอธิบายแบบนี้นะคะสำหรับเงินในส่วนตรงนี้นะคะได้เป็นกลุ่มพ่อแม่พี่น้องอสมนะคะอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมเท่านั้นนะคะเป็นเงินค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยนะคะค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 ซึ่งพ่อแม่พี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมก็ได้รับกันมาอย่างต่อเนื่องซึ่งทางรัฐบาลนะคะได้มีการอนุมัติแจกต่อเนื่องให้อีก2เดือนนะคะพ่อแม่พี่น้องอสมจะได้รับกันอีก2เดือนซึ่งอาจจะได้รับในเดือนตุลาคมนี้แล้วนะคะก็รอลุ้นนะคะว่าเงินจะเข้าบัญชีในวันที่18ตุลาคม 2565 นี้หรือไม่ช้าสุดก็น่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะพ่อแม่พี่น้องอสมเตรียมรอรับเงินกันได้เลยเงินในส่วนตรงนี้นะคะ 1,000 บาทนะคะได้รับเดือนละ500 บาทสำหรับเงินค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยอสมนั่นเองค่ะนี้นะคะก็สรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะวันนี้มาอัปเดตนะคะสำหรับวันประกาศผลรอบต่อไปของโครงการสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี
ท้ายนี้
2565 นะคะใครที่ลงทะเบียนกันไปแล้วนะคะ16 กันยายนถึงวันที่ 22 กันยายนเตรียมเช็คสถานะผ่านหรือไม่นะคะสำหรับการลงทะเบียนในวันที่ 30 กันยายน 2565 นี้นะคะและสำหรับผู้ที่ลงทะเบียน 23 กันยายนถึง 29 กันยายนเช็คได้วันที่ 7 ตุลาคมนะคะใครที่ลงทะเบียน 30 กันยายนถึงวันที่ 6 ตุลาคมนะคะเช็คได้วันที่ 14 ตุลาคมนะคะใครที่ลงทะเบียนวันที่ 7 ตุลาคมถึงวันที่ 13 ตุลาคมนะคะเช็คสถานะกันได้วันที่ 21 ตุลาคมค่ะและใครที่ลงทะเบียนวันที่ 14 ตุลาคมถึงวันที่ 19 ตุลาคมนะคะสามารถเช็คสถานะได้วันที่ 28 ตุลาคม 2565 ค่ะใครที่ลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งสำคัญถ้าไม่ผ่านอย่าลืมนะคะก็แก้ไขกันด้วยให้ทันในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 ค่ะสำหรับวันนี้มาอัปเดตข่าวสารกันไว้แต่เพียงเท่านี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ